สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ ผมจะพามาหาของเก่านะครับ หาไปซ่อมนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราเอาไปเช็คดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้ไหม นะครับ เราไปดู อย่างอื่นบ้างมีอะไรนะครับ อันนี้ เครื่องเล่น นี่เป็นเครื่องเล่น CD นะครับ เครื่องเล่น CD นี่เป็นปั๊มน้ำ นะครับปั๊มน้ำ มีโช้ค มีวิทยุเทป หน่อย นี่ครับวิทยุ เทป หนึ่งเครื่อง ก็มีเยอะนะครับ เราจะ ลองเลือก แล้วเอาไปลอง ซ่อมดูนะครับ มี เครื่องเล่น CD นะครับ อันนี้เป็น วิทยุ AJ นะครับโอ้โห AJ นี่เป็น power amp ของที่ได้ไปก็คือตัวนี้ วิทยุติดรถยนต์นะครับแล้วก็มีวิทยุเทป เครื่องเก่านะครับแต่ ผมดูแล้วฟังก์ชัน การใช้งานเยอะนะครับตัวนี้ แล้วก็มีมอเตอร์ นะครับนี่เป็นมอเตอร์อะแดปเตอร์ แล้วก็ วิทยุตัวนี้นะครับเราจะลองไปซ่อมดูนะครับมา ใช้การได้ไหมครับ โอ้ย ติดเฉยนะครับผม ครับ สรุปว่าใช้ได้อยู่นะครับ เราต้องลองต่อลำโพง
Bossy United Beats DJs.